สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่อยากลบวัตถุหรือสิ่งที่เราไม่ต้องการออกจากรูปภาพ แต่มีความยากลำบากในการทำคลิปนี้นะคะ พี่เมริจะพาไปดูเพื่อนๆจะสามารถลบสิ่งเหล่านี้ให้กลายเป็นแบบนี้ได้ภายใน 1 คลิก <laughs> พริบตาเดียวเองนะคะ ซึ่งง่ายมากๆเลย ถ้าเกิดว่าใครพร้อมแล้วไปดูกันเลยจ้า คนไหนนะคะที่อยากจะลบบางสิ่งบางอย่าง หรือว่าวัตถุที่เราไม่ต้องการออกจากรูปเนี่ย แต่ว่า โอ้โห เป็นคนที่มือไม้ไม่นิ่งเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ตัว Canva จะช่วยได้นะคะ เป็นเครื่องมือที่ออกมาใหม่ แต่พี่เมริขอบอกนะคะ ว่าตัวนี้มันจะเป็นสำหรับ Canva Pro เท่านั้น วิธีการเพื่อนๆเปิดรูปขึ้นมาแบบนี้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นพี่เมริเนี่ยอยากที่จะเอาเนี่ยคล้ายๆจิ้งจกตุ๊กแกอะไรตรงนี้ออกนะคะ แล้วแต่ว่าเฮ้ยเอารูปมาทับก็ยังไม่เนียนไม่อะไรนะคะ หรือแม้แต่ว่าอยากให้ผนังมันดูคลีนๆแล้วเราจะลบแล้วทำให้ผนังมันดูคลีนแบบเนี้ยเหมือนไม่มี <laughs> จิ้งจกตุ๊กแกแปะอยู่เนี่ยทำยังไงนะคะ ขั้นแรกนะคะ เลือกรูปที่เราต้องการนั้นนะคะ พอเพื่อนๆกดแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆมาตรงตกแต่งภาพถ่าย อันนี้ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่เจอหน้าตาแบบนี้แสดงว่าเพื่อนๆยังใช้เครื่องมือเป็นเวอร์ชันเก่าอยู่สามารถสลับเป็นเวอร์ชันใหม่นะคะ เครื่องมือที่พี่เมริจะพาไปทำวันนี้ก็คือ Magic Eraser นะคะ ก็คือยางลบมหัศจรรย์ใช้ได้สำหรับ Canva Pro หรือคนที่ใช้ Canva เพื่อการศึกษาก็ได้เหมือนกันนะ แต่ว่าคนไหนใช้ Canva ฟรีอยู่เสียใจด้วยนะจ๊ะ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวพี่เมริจะพาไปดูวิธีการทำก่อนนะคะ แล้วก็จะมีตัวอย่างให้ดูหลายๆ แบบว่ามันลบได้เนียนแค่ไหนนะเลือกรูปใช่ไหมคะ แล้วมาตกแต่งภาพ แล้วก็มาตรงนี้ค่ะ Magic Eraser ก็จะคล้ายๆกับตัว Magic Edit นะคะ สามารถไปตามดูคลิปพี่เมลีได้ อันนั้นจะเป็นการใช้งานฟรีนะ อันนี้นะคะเหมือนกันเลย ก็เพื่อนๆก็ปรับขนาดแปรงนะคะ ถ้าเลื่อนมาตรงฝั่งขวามือนะคะ หรือว่าตัวเลขเยอะขึ้นเนี่ย แปรงมันก็จะขนาดใหญ่ขึ้นเห็นไหม วงกลม <laughs> หนึ่งอันเนี่ยแทบจะทับจิ้งจกตุ๊กแกได้ 3-4 ตัวเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเลื่อนมาตรงนี้ มันก็จะเล็กหน่อยอย่างเช่นแบบพวกซอกพวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราอาจจะจำเป็นที่จะต้องใช้แปรงเล็กๆ แต่เดี๋ยวพี่เมลิทำขนาดนี้แล้วกันนะคะ วิธีการก็คือปรับขนาดหัวแปรงแล้วระบายไปยังบริเวณที่เราต้องการลบเลยนะคะ อย่างเช่น พี่เมลิต้องการเอาจิ้งจกตุ๊กแกออกแบบนี้นะคะ ก็ระบายไปให้เป็นสีม่วงๆนะ หลังจากนั้นค่ะ ก็ปล่อยรอให้ Canva จัดการนะคะโอ้ นะคะ เห็นไหมคะ เนียนมากเลย จิ้งจกตุ๊กแกหายไปแล้ว แล้วก็กลายเป็นสีผนังพื้นไม้นะคะ ถ้าเกิดว่าเนี่ยโอเคก็เสร็จสิ้นเลย แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่โอเคเนี่ย เพื่อนๆก็รีเซ็ตการลบได้นะคะ หลังจากนั้นเราก็เอารูปนี้ไปตกแต่งใน Canva ต่อได้เลยนะคะ เพื่อนๆก็แค่กดออกมาตรงนี้นะ เห็นไหมคะ รูปจิ้งจกตุ๊กแกก็จะหายไปแล้ว ทีนี้เราอาจจะเอาเป็นองค์ประกอบอย่างเช่น เป็นนาฬิกาแขวนกรอบรูปอะไรอย่างเงี้ยมาใส่ต่อได้เลยนะคะ ง่ายสะดวกสุดๆ ไม่กี่วินาทีในคลิกเดียวเอง ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูนะว่าถ้าเป็นภาพคนเนี่ยมันจะโอเคไหม สมมุตินะคะว่าพี่เมรีเนี่ยไปออกเดท <laughs> แต่ว่าเพื่อนมันไปด้วยในรูปนะคะ ในสื่อโซเชียล ฉันอยากให้มีแค่หนุ่มคนนี้กับฉันแค่ <laughs> 2 คน คนนี้ไม่เอานะคะเดี๋ยวเราลองดูนะว่าจะทำได้ไหมนะคะ ขั้นตอนเหมือนเดิมเลยคลิกที่รูปภาพมาตกแต่งนะคะ แล้วก็มากดเครื่องมือตรงนี้นะคะปึ๊บนะแล้วเราเริ่มลบกันเลยนะคะ ปรับแรงให้มันใหญ่นิดนึงนะคะ <laughs> ก็ถือว่าใช้ได้นะคะ ก็คือผู้หญิงคนนี้หายไปนะคะ เพียงแต่กำแพงมันอาจจะดูเบลอๆนิดนึงนะคะ ตรงนี้เราอาจจะพิมพ์ข้อความหรือแคปเขาออกไปเลยนะคะ ได้แล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ผลลัพธ์ถูกใจไหมคะ พี่เมลี่ว่ารูปนี้ค่อนข้างโอเคเลยเดี๋ยวไปดูตัวอย่างอื่นๆที่พี่เมลี่ทำมาให้นะคะ นี่นะ 2 รูปนี้ เพื่อนๆเคยเล่นเกมจับผิดใช่ไหมคะ ลองวงดูซิภาพไหนไม่เหมือนกันนะ <laughs> เอาไปทำแบบนี้ก็ได้นะแล้วอย่างภาพนี้ล่ะเพื่อนๆสังเกตเห็นไหมคะ ดอกไม้ดอกนี้หายไปแล้วนะคะ ด้วยเครื่องมือตัวเดียวกัน พี่เมลี่ว่าภาพนี้ค่อนข้างเนียนเลยทีเดียวนะคะ เวลาพี่เมลี่ระบายก็คือระบายลากลงมาทับตรงนี้เลยเนาะ เพราะว่าเราคิดแล้วว่าเฮ้ยถ้าระบายไม่สุด <laughs> ดอกไม้กิ่งตรงนี้มันอาจจะทำให้ภาพมันดูไม่เนียน พี่เมลี่ก็ระบายสุดเลยถึงตรงนี้นะคะ ก็ภาพนี้ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยลองไปดูภาพอื่นกันอีกซิ อย่างภาพนี้นะคะ มีเรือตรงนี้พี่เมลีอยากเปลี่ยนเอาเรือตัวอื่นมาใส่นะ <laughs> พี่เมลีก็เลยลบไปนะ ถามว่าเนียนไหมก็ได้ในระดับหนึ่งนะคะ ถ้ามองผิวเผินแล้วนะ และรูปไหนมีเงาเนี่ยเพื่อนๆก็ลองดูอีกทีนึงนะคะ อย่างภาพนี้พี่เมลีตัดเต่าตัวนี้ออกไป แต่ยังมีเงาอยู่นะคะ มันอาจจะดูภาพหลอกๆนิดนึง อันนี้เพื่อนๆอาจจะต้องดูองค์ประกอบของรูปเพิ่มเติมได้นะ
ทำแล้วเป็นยังไงแลกเปลี่ยนกันด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่เมริด้วยนะ